สวัสดีครับสวัสดี FC ช่องผู้พันขาประจำทุกท่านครับเนี่ยครับวันนี้ผู้พันก็ตัดหญ้านะครับก็ทำให้ใบตัดหญ้ามาโดนท่อน้ำทำให้ท่อน้ำชำรุดเนี่ยนะครับก็เป็นท่อน้ำขนาด1นิ้วครับก็สำหรับวิธีการที่จะซ่อมนะครับท่านผู้ชมส่วนมากแล้วเวลาจะซ่อมท่อน้ำนะครับก็จะตัดและนำเจ้าท่อ PVC ข้อต่อแบบนี้มาใช้ในการซ่อมแซมนะครับเจ้าท่อนี้ถ้าเราไปซื้อตามท้องตลาดก็ตก10 กว่าบาทแล้วครับแต่ถ้าเราใช้วิธีการของผู้พันที่จะทำให้ดูนี้ก็จะช่วยประหยัดเงินประหยัดเวลาในการซ่อมแซมท่อน้ำนี้ก็เดี๋ยวเราตามไปรับชมกันเลยครับ สำหรับอุปกรณ์นะครับที่เราจะใช้ในการซ่อมแซมท่อที่แตกนี้ก็ใช้เศษท่อแบบนี้ครับท่านผู้ชม ก็เป็นเศษท่อขนาด1นิ้วนะครับเพราะว่าท่อที่แตกชำรุดก็เป็นท่อขนาด1นิ้วเราก็ใช้เศษท่อขนาด1นิ้วแหละนะครับที่จะมาในการซ่อมแซมแล้วก็ถ้าท่านผู้ชมนะครับที่ในบ้านใช้ท่อขนาด4 หุนหรือ6 หุนถ้าท่อชนิดนั้นแตกก็ใช้ขนาดเท่าๆกันนะครับมาใช้ในการปะซ่อมแซมก็เนี่ยครับก็เดี๋ยวเรา จะวัด ขนาด รอยที่แตกนี้นะฮะ เนี่ยครับรอยแตกก็ประมาณนี้ นี่นะครับ เราก็เอาให้ยาวกว่า รอยแตกมานิดนึง นะครับเนี่ยครับ ก็เดี๋ยวเราจะตัดผ่าครึ่งนะครับสำหรับท่อ PVC นะครับ ตัดท่อ PVC ผ่าครึ่งนี้นะฮะ นี่นะครับท่านผู้ชม ก็ท่อที่เราตัดครึ่งก็จะได้แบบนี้นะครับ เนี่ยเราก็ตัดท่อมาแบบนี้ก็ใช้แค่ครึ่งเดียวครับเนี่ยครับท่านผู้ชม เนี่ยท่อที่เราจะทำการปะ เนี่ยที่แตกเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะทากาวแล้วก็ แปะลงไปนะครับแบบนี้ เนี่ยครับ เนี่ยอย่างเงี้ย เราก็ใช้กาวเนี่ยครับทาท่อครับ ทาบริเวณท่อที่เราตัดมาเนี่ยนะ ครับ เนี่ยนะครับ แบบนี้นะครับ ปะไปแบบนี้นะครับ ก็รอให้กาวแห้งเลยฮะถ้าท่านผู้ชมนะครับดันไม่เข้าก็อาจจะใช้ค้อนยางช่วยก็ได้นะครับค้อนยาง ดันไปแบบนี้นะครับเมื่อกาวแห้งแล้วก็ เนี่ยครับมันก็จะ อุดน้ำแล้วก็ทำให้น้ำเนี่ยไม่รั่วซึมออกมาเลยครับแบบนี้ทำด้วยวิธีแบบนี้นะครับก็จะช่วยในการประหยัดเวลาประหยัดเงินที่เราจะต้องซื้อท่อข้อต่อหรือว่าต้องตัดท่อนะครับทำแบบนี้ก็จะช่วยให้ประหยัดเวลาเลยครับ ได้แบบนี้ครับท่านผู้ชมเปิดน้ำเรียบร้อยใช้งานได้ปกติแล้วครับนี่น้ำไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับก็ใช้วิธีนี้เลยเอาไปใช้งานได้นะครับสำหรับเศษท่อ PVC ที่เหลือครึ่งหนึ่งก็เอาไว้เป็นอะไหล่สำหรับในการใช้งานต่อได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้คง มีเพียงเท่านี้ก็ถ้าท่านผู้ชมชอบแล้วก็คิดว่ามีประโยชน์ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผู้พันขาประจำด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ